เจนนี่โพสต์อวดของขวัญจากแม่สามี เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับนักร้องและเจ้าของค่ายเพลงชื่อดังอย่างเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเพราะมีผลงานรวมถึงข่าวข่าวไม่ติดตามกันตลอดเลยล่ะค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้แต่งงานกับแฟนหนุ่มยูฉัตรมงคลและเตรียมตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วเพราะกำลังตั้งท้องลูกสาวคนแรก ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ตั้งชื่อ รวมถึงซื้อของเตรียมไว้รอต้อนรับลูกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะซื้อบ้านที่กรุงเทพไว้รอลูกสาว ซึ่งราคาก็สูงถึง สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียวและนอกจากจะซื้อบ้านไว้รอแล้ว ยังตั้งชื่อรอลูกด้วยว่าน้องยูจินล่าสุดเจนนี่ได้ออกมาโพสต์ภาพความน่ารักของแม่สามี เพราะว่าได้เตรียมของขวัญไว้ให้หลานแล้วเช่นเดียวกัน นั่นก็คือสวนยางนั่นเอง ซึ่งเจนนี่ก็ได้ออกมาเผยแชทของแม่สามี พร้อมข้อความว่าล่าสุดแม่สามียกสวนยางให้หลานแล้ว ขอบคุณคุณย่าซีลูกเรียกได้ว่าคุณย่านั้นใจป้ำไม่เบาเลยละค่ะ เพราะว่ายกสวนยางให้หลานสาวแล้วหนึ่ง เชื่อว่าถ้าโตมาแล้วรู้จักอ้อนอีกหน่อย ทั้งคุณพ่อคุณแม่รวมถึงคุณย่าคงจะหลง และยกทุกอย่างให้แน่นอนเลยละค่ะ